สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดลุงพลนะครับ วันนี้ก็จะพามาแนะนำบอทยี่กี่ ที่จะเป็นบอทแทงหวยให้เรานะครับ ง่ายๆเลยขั้นตอนง่ายๆ และเปอร์เซ็นต์ก็ได้เยอะๆเลยนะครับ สังเกตได้จากตัวสีเขียวและตัวสีแดง จะเห็นว่าตัวสีแดงเนี่ยคือเป็นรอบที่แทงไม่ถูกนะครับ ส่วนตัวสีเขียวนี่คือรอบที่ได้ เราจะมาดูวิธีทำกันนะครับว่าเราจะเซตให้บอทนี้ทำงานได้ยังไง มาที่หน้าตั้งค่าเดิมพันนะครับ แล้วอันแรกเลยก็จะเป็น bid นะครับ เราเริ่มแทงขั้นต่ำที่ ห้าสิบเจ็ด บาท และเราเพิ่มต่อไปได้จน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม เราแทงมากก็ได้มากนะครับ แทงน้อยก็ได้น้อย ส่วนผมจะเล่นแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทนะครับผม ส่วนกำไรที่เราอยากได้เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับว่ากำไรสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ กำไรที่เราอยากได้ประมาณนี้นะครับ จุดเสี่ยงต่ำสุดที่บอทจะตัดโปรแกรมให้เรานะครับ ก็เราก็กำหนดได้เช่นกัน ผมจะเน้นกำไรไปที่ ห้าพันสี่สิบ บาทนะครับผม จำกัดเสี่ยงเงินทุนนะครับ มันก็จะเซตได้ เมื่อถึง แปดพันแปดร้อย ของยอดคงเหลือเรา บอทก็จะตัดให้อัตโนมัติ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมากเลยนะครับ เราก็กดให้บอทเริ่มทำงานไปเลย เนี่ยครับ ก็จะมีเวลาเดิมพันรออยู่นะครับ เราจะรีไปแบบไวๆนะครับ ว่ามันจะถูกหรือเปล่า ได้มาแล้วนะครับ หกสิบหก บาท รอบที่ สี่สิบสี่ บอทใช้ง่ายๆ ใช้ดีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากได้คนแนะนำแอดมาเลยนะครับ ที่ Line แอด samartpro นะครับผม หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ samartpro samartpro แอดมาได้เลยที่ Line แอด samartpro